ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง X Nine นะครับ อยู่ในเกม Roblox ในแมป Bloxfruits กันนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากหาเกาะลับ เดี๋ยววันนี้มีสูตรบอกนะ ว่าจะเป็นสูตรแบบไหนสำหรับใครหลายๆคนที่หายังไงหายังไงก็ไม่เจอนะ เดี๋ยวจะมาสอนหากัน ว่าจะเจอเกาะลับเอ้ยไม่ใช่ดิเกาะลับกันนะ ไม่ใช่การนอนนะทุกคนเออมันก็เป็นเกาะลับในเกม Bloxfruits นี่แหละ เดี๋ยวผู้ชายคนนี้จะไปหาเองว่าจะเป็นยังไง ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และและไอ้หนุ่มนั้นไปก่อนนะ โอเคนะทุกคนนี่ก็มันก็จะอยู่ข้างหลังเกาะท้ายนะ นี่ประมาณนี้ถ้าเกิดอาการกระตุกต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ นี่เดี๋ยวจะขี่เรือไปหาเลย มันอาจจะอยู่แบบว่าข้างหลังข้างหลังเกาะท้ายอ่ะอุ้ย อะไรทุกคน ข้างหน้าเหมือนจะเจอ มันใช่เปล่าวะ อุ้ย ต้องใช่แน่ๆเลยเกาะลับชัวร์ อุ้ย เอาดีไม่ถึงนาทีนะ อุ้ย เอาดีทุกคน ดูดิ เดี๋ยวจะขี่เรือไปเลยนะทุกคน โอเคนะทุกคนนี่ผมก็มาถึงเกาะลับแล้วนะ กว่าจะถึงดูดิ มันอาจจะแบบว่าสว่างได้เลยอะ เดินทุกคนนี่ กว่าจะมาถึงนะ ก็เช้าแหละยันเช้าเลย เดี๋ยวจะไปดูข้างในว่าจะมีอะไรบ้างนะทุกคน อื้อหือโคตรมืดน่ะ ถ้าใครอยากดูกรุณาเอาแสงขึ้นด้วยนะทุกคน ถ้าจะมีอาการกระตุกอะไรก็เดี๋ยวเปิดโหมดนี้แป๊บนึง ถ้ามีอาการกระตุกอะไรต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ พอดีแบบว่าโทรศัพท์ไม่ค่อยแรงทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้นะเกาะลับ หาเจอร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนี่ นี่โอ้ยกระตุกกระตุก นี่ทุกคนเกาะลับก็จะประมาณนี้นะสำหรับใครที่แบบว่าอยากหาฟันเฟืองก็มาหาตั้งแต่แบบว่ากลางวัน รอกลางวันอยู่ตรงกลางแล้วก็ค่อยหาเกาะลับนะ แล้วก็หาฟันเฟืองได้เลยนะ นี่นะทุกคนก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ผมก็ไม่ได้โกหกนะทุกคน มันก็จะอยู่ในสถานการณ์จริงนะ มันจะเกิดตรงข้างหลังเกาะใหม่นะ นี่ขายผลอะไรบ้าง ผลแสง อืม ผลแสงและผลอะไรอีกอะ น่าจะไม่มีแล้ว โอ้โห ไม่มีผลดีเลยทุกคน อือหือ ก็จะมาแนะนำเพียงเท่านี้นะทุกคน สำหรับใครที่อยากหาเกาะลับนะ แนะนำมาตรงที่มีคนเยอะแล้วก็ แบบว่า เออมันยังไงเดียท้ายเกาะอะท้ายเกาะเกาะใหม่ ท้ายเกาะใหม่ทุกคน ก็จะหาเจอนะโอ้ยกระตุกกระตุก หาเจอแหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ จะมาสอนหาเกาะลับเพียงเพียงเท่านี้นะทุกคน โอเคนะ ถ้าใครมีอะไรมีสูตรอะไรก็แนะนำผมบอกได้นะ ว่าหาเกาะลับแบบไหนง่ายสุดนะ แต่ผมว่าวิธีนี้หาง่ายสุดนะ ขี่เรือมาตั้งแต่อะไร ตั้งแต่หัววันแล้วก็จนมืดแล้วก็มันจะเจอเองนะทุกคน เกาะลับนี่ โอเคนะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคน ผมก็มาแนะนำการหาเกาะลับประมาณนี้นะทุกคน โอเคนะครับ ถ้าใครเชื่อไม่เชื่อก็ ทำตามดูนะ ก็จะได้นะ ว่าจะหาเกาะลับเจอได้ยังไงก็สูตรแค่นี้ สุดท้ายแล้วก็ต้องลากันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า